ในครั้งนั้น มีพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง สามารถดูลักษณะสิริได้ ว่าสิริอยู่ที่ตรงไหนกับใครแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์คือจะรวย พราหมณ์นั้นก็คิดว่า ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี มีฐานะการเงิน ที่ตกต่ำลงแล้วกลับมายิ่งใหญ่ขึ้น รวยจนแล้วรวยยิ่งขึ้น มีทรัพย์มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องมีสิริ วันนี้เนี่ยเราจะ ไปขโมยสิริของท่านเศรษฐีมา แล้วก็ทำทีไปเยี่ยมเยียนท่านเศรษฐี พราหมณ์จึงไปสู่เรือนของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เมื่อไปถึงพราหมณ์นั้นก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่านเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ถามว่า ท่านมาหาเรานะเพื่อต้องการอะไร ถามกันตรงๆเลย ว่ามานี่มีวัตถุประสงค์อะไรต้องการอะไรเหรอ พราหมณ์ก็ใช้สายตากวาด ดูทุกสิ่งที่สิริควรจะประดิษฐานอยู่ ดูตามหลักวิชา เห็นสิริประดิษฐานอยู่ที่หงอนไก่ขาวปลอด มีสีดุจสังที่ขัดแล้วใส่อยู่ในกรงทอง อ๋อเพราะไก่ตัวนี้มั้ง ที่ทำให้ท่านเศรษฐีนี่รวย ท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าน่ะสอนมนนักเรียนหรือมานพทั้งหลายเนี่ยมีนักเรียนตั้งห้าร้อยคน จำเป็นจะต้องอาศัยไก่เนี่ยขันบอกเวลา บอกเหตุผลนั้นสวยงามไปแล้ว แต่ไก่ของข้าพเจ้าน่ะมันขันไม่ค่อยจะตรงเวลา เวลาจะนอนมันก็มีอารมณ์ขันขึ้นมา ช่างมีอารมณ์ขันเหลือเกิน ข้าพเจ้าและมานพห้าร้อยคน จึงกำหนดเวลานั้นไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้ยได้รับความลำบากเหลือเกิน ได้ทราบว่าไก่ของท่านตัวนี้เนี่ยขันตรงเวลา เขาจะมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์จะมาขอไก่ ตัวเนี้ย ขอท่านจงได้โปรดให้ข้าพเจ้าเถิด โอ้ท่านพราหมณ์เชิญเอาไปเถิดข้าพเจ้าให้ไก่นี่แก่ท่าน คือใจที่มีแต่การให้ เพราะว่ายิ่งให้ยิ่งมีความสุข ความสุขเกิดจากการให้จะรู้จักต่อเมื่อต้องให้ แต่ท่านไม่ได้มีความรู้ในการดูสิริหรอกนะ ยกให้เขาไปเลย ในขณะที่ท่านเศรษฐีกล่าวคำว่าให้เท่านั้นแหละ สิริเคลื่อนจากหงอนไก่ประดิษฐานอยู่ที่ดวงแก้วมณีซึ่งวางอยู่บนหัวนอน พราหมณ์เห็นแล้วอาตาย สิริหนีซะแล้วมาอยู่ดวงแก้ว โอ้ท่านเศรษฐี <laughs> อ่าเราขอดวงแก้วดวงนั้นน่ะ โอ้ ดีจังเลยเนี่ย เราอยากได้จังเลยดวงแก้วดวงนี้เผื่อว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการสอนมนุษย์ โอ้เอาเลยข้าพเจ้าให้แก้วมณีเอาเถอะเอาไปเถอะ เนี่ย พอบอกให้สิริหนีอีกเคลื่อนจากแก้วมณีไปประดิษฐานอยู่ที่ไม้เจวิตซึ่งวางอยู่บนหัวนอน พระก็ขอไม้เจวิตกับท่านเศรษฐี เอาไปเลย สิริก็เคลื่อนออกจากไม้เจวิตไปประดิษฐานอยู่ที่ ศีรษะของท่านภรรยา ก็เลยบอกตรงๆเลยบอกนี่ท่านเศรษฐีไอ้ที่ข้าพเจ้ามาที่เรือนท่านเนี่ยความจริงนะ ด้วยความสุจริตใจเลย ว่าจะมาขโมยสิริจากท่านน่ะ ข้าพเจ้าได้เห็นสิริของท่านประดิษฐานอยู่ที่หงอนไก่ เมื่อท่านให้ไก่นี่แก่ข้าพเจ้าสิริก็เคลื่อนจากไก่ไปที่แก้วมณี เมื่อท่านให้แก้วมณีสิริก็เคลื่อนไปที่ไม้เจวิต เมื่อท่านให้ไม้เจวิตสิริก็เคลื่อนไปอยู่ที่ศีรษะของนางปุญญลักขณาเทวีภริยาของท่าน ข้าพเจ้าจึงคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใครๆไม่อาจจะสละได้ จึงไม่สามารถลักสิริของท่านได้ สิรินี้เป็นของท่านน่ะ เราหมดสิทธิ์เพราะสิริมันต้องได้ด้วยบุญ และพราหมณ์นั้นก็ อำลาท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกลับไปด้วย จิตใจที่จืดใจหงอยสนิทไปเรียบร้อย ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีคิดว่าจะกราบทูลเหตุการณ์นี้ให้พระพุทธองค์ทรงทราบจึงไปยังวัดพระเชตวัน ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วก็นั่งในที่สมควรด้านหนึ่ง แล้วก็กราบทูลเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบ ท่านเศรษฐี ไม่ใช่แต่บัดนี้หรอกที่สิริของบุคคล จะหนีไป แม้ในกาลก่อน สิริที่บุคคลผู้มีบุญน้อยทำให้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ยังหนีไปยังแทบเท้าของบุคคลผู้มีบุญมากกว่า กราบ อาราธนาพระองค์ทรงแสดงธรรมเถิดพระเจ้าค่ะ ครั้งอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ในแคว้นกาสี พอเจริญวัยได้ศึกษาศิลปวิทยาในเมืองตักกศิลา เมื่อมารดาบิดาตายจากไปท่านก็เกิดความสลดสังเวช จึงออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ ปฏิบัติจนสำเร็จอภิญญาสมาบัติ วันหนึ่งท่านก็ได้เดินทางเข้าไปยังชนบท เพื่อต้องการเปลี่ยนรสอาหาร เปลี่ยนแปลงรสอาหารที่ฉันแต่ผลหมากรากไม้เผือกมันกันอยู่เรื่อยๆ จะได้เสพรสเปรี้ยวรสเค็มอะไรต่าง ได้พักอยู่ในพระราชอุทยานของพระเจ้ากรุงพาราณสี วันรุ่งขึ้น ได้เข้าไปภิกขาจารยังเรือนของคนฝึกช้าง คนฝึกช้างเลื่อมใสในอาจาระของพระฤาษีโพธิสัตว์ จึงถวายอาหารและก็นิมนต์ให้พักใน พระราชอุทยานแล้วก็บำรุงท่านเป็นประจำ ในครั้งนั้น มีคนหาฟืนคนหนึ่งเข้าไปหาฟืนในป่า เพื่อจะนำฟืนนั้นมาขาย เมื่อหาฟืนพอแล้วก็ ขนออกจากป่าเพื่อเข้าเมือง แต่มาไม่ทันเพราะประตูเมืองปิดเสียก่อน จึงต้องไปพักที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง โดยนอนเอาฟืนหนุนหัวอยู่ ที่ศาลเจ้ามีไก่หลายตัว ที่ชาวบ้านปล่อยไว้ สัตว์เหล่านั้นพากันอาศัยอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่คนหาฟืนนอนอยู่ พอตอนใกล้รุ่ง ไก่ตัวที่นอนอยู่ข้างบนสุดตัวหนึ่ง จึงถ่ายอาหารเก่า ลาดรดไก่ตัวที่นอนอยู่ข้างล่าง ไก่ตัวที่นอนอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ยังไม่ได้หงุดหงิดนะ จึงถามขึ้นว่า ทำไม ไอ้ตัวบนสุด ตอบอย่าง สุขุม เยือกเย็น โอ้ ไม่ใช่เลย ฉันไม่ทันได้พิจารณาก็เลยถ่ายลงไป แล้วก็ ถ่ายต่อไปอีกหน่อย เอาละสิโกรธเป็นครั้งที่สอง ก็เลยอวดศักดากัน อวดอย่างนี้ ถ้าใครฆ่าเรา แล้วนำเนื้อไปย่างกิน ก็จะได้ทรัพย์ถึงหนึ่งพันกหาปณะแต่เช้าตรู่ ตัวบนชักหงุดหงิดเลยคุยมั่ง คนที่กินเนื้อสันของข้าจะได้เป็นพระราชา เมื่อกี้ได้แค่พันกหาปณะ อันนี้ได้เป็นพระราชา แล้วแถมคุยต่อไปอีก นั่งกินเนื้อสันได้เป็นพระราชา ถ้ากินเนื้อชั้นนอกถ้าเป็นชายจะได้เป็นเสนาบดี แต่ถ้าเป็นหญิงจะได้เป็นอัครมเหสี ส่วนคนที่กินเนื้อติดกระดูก ถ้าเป็นคฤหัสถ์จะได้ตำแหน่งขุนคลัง แต่ถ้าเป็นบรรพชิตจะได้เป็นพระประจำราชตระกูล ทีนี้พอมันคุยกันเนี่ยเป็นภาษามนุษย์ ปรากฏมนุษย์ที่นอนอยู่ไอ้ตรงศาลเจ้าศาลาตรงนั้นน่ะ คือชายหาฟืนนั่นน่ะ พอฟังก็ อ่าดีนี่ เลยมีความคิดว่า เมื่อเราได้เป็นพระราชาแล้วทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะก็ไม่จำเป็น จึงค่อยๆปีนขึ้นไปจับไก่ตัวที่นอนอยู่บนกิ่งไม้สูงสุด จากนั้นก็ฆ่าแล้วก็ห่อผ้าไว้ พลางคิดว่าเราจะได้เป็นพระราชาแล้ว แล้วก็รีบเดินกันไปสู่เมือง มือหนึ่งก็ ถือฟืนอีกมือหนึ่งก็ ถือไก่ ที่ฆ่าแล้วในเวลาที่ประตูเมืองเปิดพอดี เมื่อไปถึงเรือนของตนแล้ว จัดการถอนขนไก่ก่อน ล้างน้ำให้สะอาด